อ่ะ พี่กิมเลย
เอานี่เหรอ
พี่ พร้อมก็โม้เลย
เอาครับ ครับเรามาดูม้าตัวต่อไปครับอยู่ในฟาร์มฟอเรสตัดครับคือม้าดุรงค์นรสิงห์ครับหรือชื่อเก่าก็ชื่อหนึ่งนำโชคครับ พ่อม้าก็คือบิ๊กโบฮะแม่คือขวัญใจไม้มือเดิมฮะ ตัวนี้นะครับอายุประมาณ4 ขวบครึ่งแล้วฮะอีก7 เดือนจะครบ5 ขวบเต็มครับ เป็นม้าตัวนี้คือโชว์ฟอร์มได้ดีมากช่วงหลังนี้ครับ3 นัดติดเลยครับชนะ3 win รวดเลยครับแล้วก็อีก1 place ฮะ จ็อกกี้วันมงคลจะเป็นผู้ขี่ตลอดฮะม้าตัวนี้แล้วเราจะมาถามเทรนเนอร์เขา ว่าม้าตัวนี้การฟิตซ้อมเป็นยังไงความสมบูรณ์ยังไงให้การกินอยู่เป็นยังไงบ้างครับเชิญครับเทรนเนอร์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรฮะเทรนเนอร์
ชื่อดวงครับ
ดวงชื่อจริงชื่ออะไรฮะ
ก็ชื่อดวงวงสำราญครับ
ดวงสำราญนะขอให้มีความสุขมากครับวงสำราญม้าตัวนี้ครับ อันหนึ่งนำโชคตัวเนี้ยแล้วก็คือดุรงค์นรสิงห์เนี่ย
ครับ
คือชื่อเดียวชื่อคอกชื่ออะไรนะครับ
ดูลงราชสีห์ครับ
ดุรงค์นรสิงห์ก็อยู่ฝั่งนู้นฮะชื่อเดียวคอกตัวนี้คือดุรงค์นรสิงห์ฮะ
ครับ
อยู่ชั้นหนึ่งครับ
พี่กิมคุ้นๆไหมตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคุ้นๆไหมสถานที่ตรงเนี้ย
ฮะ ฟอเรสตัดฮะฟอเรสตัดฮะฟาร์มเก็บป่าฮะยีนกกราวเต็มบ้านนี่ฮะแถวนี้ฮะ มาตัวนี้ เลี้ยงดูเป็นไง
ก็ตอนนี้ก็เลี้ยงเขาเหมือนกับ ม้าเป็นม้าตัวหนึ่งในครอบครัวเหมือน คนในครอบครัวเลยครับ
เขาทำผลงานเขาได้ดีด้วย
ก็ผลงานของเขาก็โชว์ไว้ดี
เราไม่ต้องฝีมือเราด้วยฮะ บวกกับเจ้าของด้วยว่า
ก็บวกเลยกัน
ดวงดีด้วย
ก็ทีมงานในฟาร์มในคอกนะครับ
คือมัดตัวนี้เราซื้อต่อเข้ามาอีกทีนึง
ครับผม
แล้วก็ อยู่ในคอกนี้พอดีเลยคอกนี้กำลังโอ้โหกำลัง สุดยอดเลยชั่วโมงนี้
ก็เปิดสีเสื้อใหม่ก็ต้องโชว์นิดนึง
โอ้ นะฮะพวกเลยเข้าเลย
ครับ
ดูมานิดนึงค่ะดูมาสักนิดนึงเห็นเนื้อตัวไหมคุณแดนไทยฮะ
ส่องไฟเขาตื่นไหม
ไม่ตื่น
ไม่ฮะ เป็นไงครับ ให้ดูเนื้อตัวกันจ่าๆเลยฮะ การกินอยู่เป็นไงบ้างตอนนี้
ก็กิน ดีครับกินอิ่มนอนหลับเขาพักผ่อนร่างกายของเขาได้ดีมาก
คือเลี้ยงง่ายนิสัยดี
เขา เลี้ยงง่ายนิสัยดีครับเขาจะ save ตัวของเขาการอยู่การกินเขาจะปรับเขาจะกินเป็นเวลาเป็นอะไรของเขาอยู่
การซ้อมในระยะปกติ คือประมาณ30 เส้นที่เราวิ่ง
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราวิ่ง46 เส้นแล้ว
ผมก็
การฟิตซ้อมการกินต้องเป็นแบบไหนบ้าง
มันก็ขึ้นมันก็ต้องขึ้นระยะของที่ม้าที่เขาจะวิ่ง แล้วก็
เราต้องเพิ่มให้เขา
ต้องเพิ่มระยะของเขาขึ้นมาครับ
เพิ่มระยะแล้วเพิ่มการกินเขาด้วย
ครับผม
ก็พูดถึงม้าตัวนี้ ถือว่าตัวไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ครับ
แล้วลูกวิโบส่วนมากจะเป็นตัวนี้ตัวใหญ่จะวิ่งไม่ค่อยเร็ว
ครับ
ตัวขนาดนี้จะวิ่งเร็ว
ครับ
ส่วนมากแชมป์ดาร์บี้ลูกวิโบเนี่ยส่วนมากโอ้โหตัวเท่านี้
ครับ
ใช้ได้เลยฮะ
ไม่ได้ครับ
แล้ว สักครู่ฮะ ครับ ถ่ายดีครับพี่ อ่า แล้วเจ้าของคือคนไหนฮะ
เสสมบูรณ์ครับ
เสีย
เสียนุกูลครับ
เสียนุกูลอ๋อครับแล้ว
ครับ
จ็อกกี้ตัวเนี้ย วันบางคนขี่ประจำ
ครับผม
แล้ววันแข่งจริง ติดได้นิดนึงก็ขี่ได้ แล้วก็ม้าตัวเนี้ย พูดถึงเนี่ย เพิ่มการซ้อมทุกวันเนี้ยคือทันไหมซ้อมมานานยังคือเราซ้อมเตรียมนานหรือยัง
ก็ เพิ่มระยะเตรียมของเขาไว้ตลอด
แต่ก็ไม่แน่นะปีหน้าถ้ามีจัดเขาอาจจะให้โอกาส1 ปีเพราะเผื่อว่าม้าที่เสียโอกาสในปีนี้แล้วปี
ครับ
นี้ ไม่แน่ ประมาณ5 ขวบครึ่งเอง
ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นแหละครับ
ก็ ม้าตัวนี้ น่าจะทำโอกาสให้กับเทรนเนอร์เจ้าของม้าและคนเลี้ยงได้
ก็ ผมว่า ก็มีโอกาสแล้วมันก็มีโอกาสทั้ง14ตัวที่วิ่ง
ใช่แล้วในที่เนี่ยม้าตัวเนี้ยใครเป็นผู้ซ้อม
ก็เปลี่ยนสลับกันก็บินจ็อกกี้เก่า
ใครบ้างเจ้าที่เก่า
ไอ มีบุญทันมั่งตัวรับน้ำหนัก
นั่นจ็อกกี้แก่แล้วไม่เก่าบุญจ็อกกี้แก่
<laughs> เจ้าพี่แก่ครับมันเขาไม่เก่านะครับ
แล้วก็มีไอ จ็อกกี้อะไรชื่ออยู่ข้อกอุดมธราเก่า
มีดารุชาบ้าง แล้วก็มีอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะมันมีหลายคนแต่ก็โอเคอะ
แต่ก็ซ้อมเขาก็รับน้ำหนักเบามั่งหนักมั่ง
มันก็ต้องอย่างนั้น
เค ยจับเวลา25เส้นนี้ได้เท่าไหร่ครับ
25เส้นเนี่ยไม่
25 เส้นคือรอบสนามเนี่ย
สนามนี้25เนาะ
รอบหนึ่งปล่อยเต็มรอบ
มันจับไม่ได้ครับ
ทำไม
เพราะสนามมาดูเขาโค้งมันเล็ก
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราเวลาจะ
อ๋อมันชะลอมันชะลอ
มันถึงโค้งเราต้องชะลอม้าแล้วเราจับไม่
อื
เคย
ได้
ม
ไปปล่อยยาวๆไหมอ่ะ
ยาวๆก็ไปไม่เคยก็ให้เขาไปแค่เต็มที่ก็โยนจนเต็มก้าวแค่นั้น
อ๋อวิ่งอ๋อได้เต็มเก้า
แต่ช่วงหลังรู้สึกน่าจะปรับเปลี่ยนการซ้อมอ่ะเพราะดูว่ารู้สึกว่าเขาจะวิ่งตีหลังดีแล้ว
คือ ตีนหลังแล้ว
หรือน่าจะซ้อมหนักจะเพิ่ม
เพิ่มตีนหลังครับ
วินสุดท้ายนี่คือโอ้โหตีหลังโชว์ตีหลังล้วนๆเลยมุดเสียบปุ๊ดทีเดียวผ่านหมดเลย
เพราะช่วงนี้ผมซ้อมคือไม่เร่งมากเอากำลังเป็นที่โต๊ะเป็นที่ตั้ง
อืม
กำลังถูกใช่เขาต้องให้เขาอึดให้อยู่
ครับ
คุณแดนไทยบางครั้งเนี่ยซ้อมมาซ้อมเนี่ยแต่ละตัวนะ มันต้องปรับเปลี่ยนการซ้อมการกินเขาหมดเลยแต่การเตรียมตัวเนี่ยเขาจะพอหรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
แต่ การบำรุง น่าจะเยี่ยมมากอ่ะที่เนี่ย พอมาดูการวิ่งของทั้งแต่ละไฟเนี่ยเขาโชว์ได้สวยงามมาก แล้วก็ งั้นก็เวลาเราก็มันน้อยฮะ
น้อยน้อย
งั้นก็เดี๋ยว ก็ขอโอกาสเดี๋ยว ก็ขอให้เขาโชคดีแล้วกันว่าเดี๋ยวเรา
ครับ
อาจจะรีบกลับนะฮะเพราะ <laughs> อาจจะขอโชคดีครับขอโชคดีครับขอบคุณครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ครับดูชัดๆอีกทีฮะ
อ่ามี
พ่อก็คือบิ๊กโบฮะแม่คือขวัญใจไม้เมืองเดิมฮะ
ครับ
แม่ก็เคยวิ่งถ้วยระยะไกลเหมือนกันนะครับ
คนที่ขี่ในสายตาที่คนที่ขี่แบบเข้าที่สุดนี่คือใคร
ก็วันมงคลนะฮะ
วันมงคลคนเดียวเหรอ
คือผลงานที่ดีคือจ็อกกี้วันมงคลแชมป์ปีแล้วของโคราชฮะ
อืม ชอบขยันซอยเนาะตัวเล็กขยันซอย
คือเรี่ยวแรงดีสมองดีฮะ คือวินัยการจ็อกกี้ด้วยฮะ
วันมงคลนี่ดีกรีเขาเป็นใครดีกรีนี่เป็นแชมป์ที่ไหนนะ
แชมป์ที่โคราชฮะปีล่าสุดฮะปีล่าสุดฮะ
กี่สมัย ปีล่าสุดเลยเหรอ
ปีล่าสุดเลยฮะ
ปัดโธ่
ปีแรกปีล่าสุดฮะ
แต่ปีนี้ก็ล่าไปนะ
ก็ไหลวินแต่ว่าก็ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยฮะ
ก็พัก
แต่ก็ได้ขี่อยู่
ได้พัก
ได้พักฮะพักเดือนเดียวฮะเดือนเดียวฮะ
แต่วันถ้วยได้ขี่ไหมวันถ้วยได้ขี่ไหม วันถ้วย
ได้ขี่ฮะจะขี่สองเที่ยวขี่ไปเลยฮะ
เป็นกรณีพิเศษ
กรณีพิเศษเหมือนกันฮะคือจ็อกกี้ขี่ถ้วยมาถ้วยคือจะมาที่ดีที่สุดความสมบูรณ์ที่สุดแล้วก็จ็อกกี้ดีที่สุดฮะครับแล้วดูฮะ
ครับ ที่ว่าข้อเสียเขามีอะไรบ้าง
ข้อเสียตัวเขานิดเดียวเองฮะ
ตัวน้อยแรงปะทะอาจจะสู้มาเทศไม่ได้เนาะ
ถ้าไม่โดนชนก็อะไรก็สู้ไม่ได้ฮะ
มาเทศที่เราไปดูนี่บิ๊กบึ้มทั้งนั้นเลยเนาะ
ตัวใหญ่ๆฮะตัวใหญ่ฮะแต่มาลูกบิ๊กโบถ้าจะวิ่งจริงๆตัวขนาดนี้ฮะ
บิ๊กโบเหมือนที่เสียป่าพูดคือไม่ใหญ่มาก
ใช่ฮะ น้องชายผมขี่ไอ้ลูกบิ๊กโบเยอะฮะณรงค์ชัยเขาจะบอกว่ามาตัวขนาดนี้จะวิ่งมากฮะ
ครับ
เขาขี่มาเลี้ยวโค้งไม่ทันอยู่ตัวฮะความฝันฮะ เลี้ยวจนเข่าแตกฮะเลี้ยวไม่ทันฮะ
อ่ะเวลาแค่นี้เดี๋ยวบอกลาแฟน
นะครับเวลาแค่นี้ครับก็ขอฝากมาตัวนี้เลยครับช่วยเชียร์นะครับ
เนี่ย ดุรงค์นรสิงห์
คอกดุรงราชสีห์ฮะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับครับผมครับไปครับ
กลางคืนถ่ายง่ายกว่าอีกนะ
อืม